มี กล้วยไม้นะครับเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ น่าจะหนวดพราหมณ์นะครับไม่หนวดพราหมณ์ก็เข็มขาวเนาะแต่ว่าเขายังต้นเล็กอยู่ มี 3-4 ต้นนะครับที่เกิดด้านบนอีก ต้นสักพวกนี้อายุแค่7 ปีหน่อยๆนะครับ แถวแรกตรงนี้8 ปีแล้ว ด้านในพวกนี้7 ปีนะครับ แถวที่2นี้ปลูกช้ากว่าแถวแรกปีหนึ่งนะครับ ก็ขนาดลดหลั่นกันลงมาเพราะว่า ด้านในจะโดนด้านนอกบังแสงหน่อยนึงนะครับก็จะโตช้าหน่อยนิดนึง แต่ก็เป็นบางต้นนะครับบางต้นด้านในก็โตกว่าด้านนอกก็มี สมัยก่อนซื้อมาแค่ต้นละ3 บาทนะครับก้าสักพวกนี้ ดูต้นนี้นะครับ เทียบกับมือผมสิ ตรงนี้อยู่ใกล้ทางน้ำไหลหน่อยก็จะ โตได้ดีหน่อย ก็เริ่มมี มันหัวช้างนะครับมาปลูกมันเลือดนก เสริมเข้าไป ดูแต่ละต้นสิ บรรยากาศตอนเย็นก็จะประมาณนี้นะครับ พอดีฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ ตก3 รอบ 4 รอบนะครับ ต้นสักเขากำลังออกดอกนะครับช่วงนี้หลายต้น ก็ตามฤดูกาลของเขานะครับดอกก็สวยเลยแหละขาวๆที่ผมพาดูเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูว่า ต้นไหนบ้างที่ดอกเขากำลังร่วงเนาะ โซนนี้ด้านในก็โตนะครับ ต้นไม้ที่นี่นะครับก็จะมีแค่ต้นสัก สองแถวด้านนอกเนี่ยนะครับที่ปลูกเป็นแนวรั้วนะครับที่จะเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ส่วนต้นไม้ด้านใน ปลูกสภาพเหมือนป่าเลยนะครับ ไม่มีการกำหนดระยะปลูกนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นแถวเป็นแนวนะครับแต่ละต้น บางต้นใกล้กันบางต้นไกลกัน ก็ปลูกมั่วๆไปเลยนะครับบรรยากาศเหมือนป่าจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้ปลูกปีเดียวพร้อมๆกันด้วย บางต้นปลูกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 นะครับ ส่วนบางต้นปีนี้เพิ่งปลูกก็มี ก็เสริมๆเข้าไปนะครับตรงไหน มันปลูกได้มันตายลงไปก็เสริมเข้าไปเรื่อยนะครับ บรรยากาศก็จะ เป็นการไล่ระดับของต้นไม้นะครับเหมือนกันกับป่าในธรรมชาตินะครับ มีทั้งไม้เรือนยอดที่สูงขึ้นไปด้านบนนะครับมีทั้งไม้ที่ เรือนยอดอยู่ด้านล่าง ปนๆกันไป เอาละเอาแค่นี้แหละ นี่เจอต้นสักที่ออกดอกและโซนนี้ มุมนี้นะครับ ต้นโตๆทั้งนั้นเลยโซนนี้ มี เถาวัลย์เลื้อยด้วย ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ อุ้ย พวกนี้ยางนานะครับ ก็โตได้ อาจจะโตช้าหน่อยนะครับตรงนี้ไม่ใช่ที่ลุ่มสักเท่าไหร่ โซนที่อยู่โซนลุ่มๆเนี่ยโหโตเร็วมากเลย ต้นนี้พยอมนะครับ ไม้ดอกหอม ตรงดีตรงแทบทุกต้นนะครับ ต้นพยอม อ๋อนี่ดูต้นนี้นะครับต้นสักต้นนี้ ดูไอ้ดอกของเขา เริ่มเหี่ยวแล้วอันนี้ ดูนะครับ ดอกของเขาจะประมาณนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่เขาคงเต็มเลยแหละ ฝนตกก็น้ำก็สะล้างเขาออกไปหน่อย สวยนะครับดอกเขา ต้นสักที่นี่นะครับ อายุ 7 ปี บางต้น 7 ปีกว่าๆ บางต้น 6 ปีกว่าๆ จะ 7 ปีเนาะ มีบางต้นนะครับที่ เมล็ดเขาร่วงหล่นลงมาแล้วเขาเกิดเองแล้วนะครับเนี่ย ผมก็ปล่อยไปเลย ปล่อยตามธรรมชาติเลย ต้นไม้ก็ เล็กใหญ่ปะปนกันไปนะครับ หลายรุ่น บางต้นก็โตเร็วหน่อย บางต้นก็โตช้าก็คละเคล้ากันไปนะครับ ฟิลบรรยากาศเหมือนป่าจริงๆเลยแหละ ต้นนี้หล่นเต็มเลยนะครับ เต็มทางเลยแหละ ดูนะครับ เต็มเลย ถ้าฝนไม่ตกมาซาลางเขาออกไปเนี่ยโหคงแบบ ขาวเต็มถนนตรงนี้เลย อ่ะไปจริงๆแล้วนะครับทีนี้